ภาพนั่นคือไม่ใช่เห็นแค่สามเหลี่ยม เราจะต้องเห็นเส้นข้างในสามเหลี่ยมที่มันเป็นเส้นมุ้งลวดเป็นขีดดำๆที่มันชัดเจน
เห็นไหม เห็นปะ
เพราะฉะนั้น
เห็นไหม
เลื่อนไป
เห็น นั่งนั่งดี
หาตำแหน่งที่เส้นมุ้งลวดมันชัดเจน
อืม
เห็นยัง ข้างหลังอาจจะไม่เห็นข้างหน้าเห็นแล้วไปเล่าให้เพื่อนฟังแล้วกัน
สามเหลี่ยม
นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราลองสังเกตดูซูมซูมซูมไม่ได้นะคะถ้าเราลองสังเกตดูข้างในก็คือมันจะเป็นเส้นสีดำชัดเจนเนาะเพราะฉะนั้นเวลาทำก็คือลองเลื่อนเข้าเลื่อนออกดูสมมติอาจารย์เลื่อนเข้าอุ้ยเส้นสีดำหายไปเบลอเลื่อนออกออกออกอุ้ยเลยตำแหน่งนั้นไปเบลอไปอีกนะคะเพราะฉะนั้นหาจุดที่มันเป็นเส้นสีดำชัดเจนลองเลื่อนเข้าขยับเข้าขยับออกนิดนึงพอเห็นเส้นสีดำชัดเจนก็คือ
มันไม่ใช่สามค่อนข้างนิดนึงนิดเดียว
เนี่ยแหละคือภาพที่มันเกิดจากเลนส์นูนเนาะคราวนี้ ขอยืมหน่อย ไม่ใช่ นะคะตารางที่เราจะต้องบันทึกมันจะมีตำแหน่งวัตถุตำแหน่งเลนส์ตำแหน่งฉากเนาะวิธีการอ่านตำแหน่งก็คือเห็นตัวนี้ไหมขีดสีแดงๆที่เป็นหน้าต่างวงกลม ขีดสีแดงๆมันตกที่สเกลอะไรก็อ่านมันออกมาแล้วบันทึกไปในนี้เนาะคราวนี้ตัวปัญหามันคือตัวนี้ ขีดสีแดงอยู่ที่ไหน ศูนย์ปะ ประมาณศูนย์ปะ ใช่ไหมเนาะคราวนี้ ตัวนี้ อันนี้คือแผ่นวัตถุใช่ไหมคะเห็นภาพชัดปะ ชัดไหมชัดเนาะ อาจารย์ย้ายอันนี้ออกมาไว้ที่ข้างหน้า ชัดเหมือนเดิมปะ
ไม่
ไม่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นแปลว่าเราอ่านตำแหน่งนี้ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นตำแหน่งของวัตถุก็คือ สมมุติอาจารย์ใส่ไว้ตรงนี้เกิดภาพละเราจะไม่ขยับแผ่นนี้นะคะก็คือเอาไม้บรรทัดตัวนี้เสียบลงไป แล้วก็ดูซิว่ามันชนกับรางไม้บรรทัดที่สเกลอะไรก็อ่านมันออกมา manual เนาะโคตร manual เลยใช่ปะอุ้ยโคตรบ้านๆเลยเนาะถ้าสมมติว่าอ่านเอาไปตำแหน่งนี้มันในนั่นตอนเราทำก็คืออาจจะแบบขยับมาหน้าๆก็ได้แล้วก็เนี่ยเสียบวัดลงไปนะคะอ่านตำแหน่งนี้ออก